ขณะนี้เวลา6โมงเช้านะคะ พวกเราก็กำลังจะออกเดินทางไปเมืองถัดไปค่ะ โฮสเทลใจดีมากเลยค่ะห่ออาหารให้เราด้วย มีทั้งผลไม้แล้วก็แซนด์วิชนะ ตอนนี้เราอยู่กันที่Chaiten ค่ะ เมื่อวานสวยมากมองเห็นทุกอย่างแต่ไม่ได้ถ่ายวันนี้นะคะ ตื่นเช้ามาเห็นหมอกไม่เห็นอะไรเลยนะคะ ตรงนี้มีภูเขาไฟด้วยค่ะ ภูเขาไฟโกโกราโด
Corcovado.
โกโกวาโด
Corcovado.
โกโกรวาโด
Corcovado.
โอ้ช่างมันเถอะตอนนี้เรามาอยู่ที่ที่หนึ่งนะคะ ที่เป็นเหมือนกับถามทัวร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนแล้วคือ คุยไปคุยมาคุยเรื่อยถูกใจถูกคออะไรก็ไม่รู้เขาจะเล่นเพลงให้เราฟังค่ะทุกคนลุงน่ารัก
Thank you. Have free live music.
He good ด้วยนะ
He very good.
Yeah. And
But I didn't understand. He didn't want you to film me.
Yeah,
He said I'm shy, something like that. I didn't understand.
No, he say ว่า thank for respect my personal something like that, personality something like that. It's like he don't want to show.
Ah, okay.
คุณลุงไม่อยากโชว์หน้าตานะคะ แกเล่นพริ้วมาก คือแบบว่าโอ้ยอะไรจะ nice ขนาดนี้นะคะ ยิ่งคนทางชนบทนะโคตรจะ friendly เลยอะ What's your name? ดิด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 โอ้ว้าย no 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 พอแล้วพอแล้วพอแล้วไม่จำลูก หนูชอบจำนะ ไม่จำนะ Happy dog ไม่จำลูกไม่จำไม่จำพอแล้วพอแล้วพอแล้ว Bye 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 เรากำลังจะไปกันที่
Hornopirén.
Hornopirén
Hornopirén.
และตอนนี้รถทัวร์เราก็มารอนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องมีนั่งเฟอร์รี่ก็คือเอารถทัวร์ขึ้นเฟอร์รี่นะคะ แล้วก็ข้ามไปอีกเพื่อจะต่อไปนะคะ เที่ยวนี้เนี่ยตกคนละประมาณ 10,000 10,000 ชิเลียนเปโซก็ราวๆคนละ400 บาทนะคะ ไปไกลอยู่ใช้เวลาเกือบ9 ชั่วโมงเนี่ยไกลนะ เพิ่งรู้ว่าจะต้องนั่งเฟอร์รี่ประมาณ 5 ชั่วโมงค่ะ แล้วไม่ได้เตรียมตัวไม่ได้เอาของกินมาเลยตายละหิวแน่ อย่างน้อยๆบนเรือก็ขายของกินค่ะ ได้แซนด์วิชมาแถมร้อนๆด้วยนะ ใกล้ถึงแล้วค่ะ ข้างหน้าเมืองตรงนั้นเอง อันนี้ก็เป็น volcano เป็นภูเขาไฟอีกแล้วนะคะ
Y todo como que se van de aquí. Hasta aquí llegamos nosotros.
Ya.
เดี๋ยววันนี้นะคะ พวกเราจะขึ้นไปดูวิวภูเขาไฟกันนะคะ แล้วก็มีทะเลสาบด้วยนะ เดี๋ยวจะพาไปดูกันนะคะ <laughs> เอ้ยนางน่ารักจังเอ้ยเอ้ยเอ้ยจะไม่ต้องกระโดดแม่จะล้มลูกไม่ต้องกระโดดไม่ต้องกระโดดพ่อ <laughs>
Let me hold your hand. I wanna stay with you every night. Take me away.
He can kick now.
Let me hold your hand. I wanna stay with you every night. Take me away. I wanna run to you every night.
Let me hold your hand. I wanna stay with you every night. Take me away. I wanna run to you every night.
ทุกคนดูพอมีแดดแล้วมันสวยมากเลยค่ะ สีน้ำฟ้ามาก และตรงนู้นก็เป็นภูเขาไฟ ว้าว My God โอ้ my God ดู อุ้ยอุ้ยทุกคน ยืนงงในดงหอยค่ะ คือแบบว่า มันยังไม่ตายนะเนี่ย มันยังหนักๆอยู่เลย มันยังไม่ตายอะทุกคน แล้วคือแบบว่า เห็นเยอะมากมายอย่างนี้แต่ทำอะไรไม่ได้อะ ไม่ได้เอาหม้อมา ไม่มีไหมา ไม่มีกระทะ ไม่มี คือปรุงไม่ได้อะ ทำอะไรไม่ได้อะ กินสดก็ไม่ได้ น่าจะเป็นหอยแมงภู่ค่ะ คือแบบว่า เป็นแพเป็นแพเลยนี่ถ้าเป็นแบบ ดูเนี่ย คือทั้งลานเนี่ยมันก็มีตัวที่ตายบ้างไม่ตายบ้างนะคะ เราทำอะไรไม่ได้จริงๆอ่ะ ไม่ได้มีหม้อมีไหมา น้องก็อยากจะเล่นด้วย <laughs> ฉันอยากได้น้ำจิ้มซีฟู้ดกับหม้อไปลวกอ่ะ อยากกินหอยเฮ้ย อะไร เอาน้องอยากเล่นด้วยเหรอ น้องอยากเล่นด้วยเหรอ น้องเอาอะไร น้องเอาอะไร น้องจะเอาอะไร ทุกคนดู ดงหอยเมื่อวานนะคะ ตอนนี้มันอยู่ใต้น้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เฮ้ย ถ้าเป็นเมืองไทยนะ ลูกเด็กเล็กแดงเล็กแดงมานั่งเก็บหอยไปทำกินกันที่บ้านแล้วนะคะเนี่ย น้ำจิ้มซีฟู้ดก็มา เฮ้ย กลับแล้วค่ะ เดี๋ยวกลับไป Puerto Montt นะคะ ไปเอารถแล้วเดี๋ยวก็กลับบ้านกุริโกะแล้วค่ะ Muchas gracias, chao. Chao, camera. Chao.